Yeah. กูโทรหามึงทุกวันเหมือนคนติดเขาตั้งแต่เช้าจนค่ำกูยังรอคำว่าเราทุกข้อความที่ส่งมึงอาจจะกลับนิ่งเบาแต่พอกูเงียบกลับมึงทำเหมือนกูใจเบากูนอนรอมึงทุกคืนกูไม่เคยเงียบเหงาแค่ได้ยินเสียงมึงพูดกูก็แทบไม่อยากจะเมาแต่สุดท้ายมึงเปลี่ยนไปมันไม่ใช่คนเก่ากูยังอยู่ที่เดิมแต่มึงกลับมองผ่านเรามึงปิดไมค์ใส่กูเหมือนกูไม่มีสิทธิ์จะเศร้ามึงหายไปทีละนิดเหลือแค่ชื่อในเฟนเก่าโพสต์มึงประชดเหมือนเด็กมันโคตรทำลายเบาๆแต่กูมันเจ็บในใจมันไม่เบาเลยสักเท่ามึงเตะกูออกจากเซิร์ฟที่เราเคยนั่งจับเขาตอนนั้นกูพูดไม่ออกได้แต่นั่งมองหน้าจอเบาคำว่าคิดถึงที่กูเคยพูดกูไม่พูดอีกแล้วเพราะมึงแม่งเลือกให้กูต้องหายไปจากชีวิตมึงเอง
มึงเลือกเองมึงทิ้งกูเองอย่าทำเป็นเงาและโยนให้กูเป็นคนผิดถ้ามึงรักจริงคงไม่ทำแบบนี้อย่ามาเรียกหากูตอนมึงไม่มีใครแล้วมึงเลือกเองอย่ามาเสียดายกูพยายามไปหมดแล้วแต่สุดท้ายมึงไม่เข้าใจกูขอแค่มึงซื่อสัตย์ต่อใจแต่มึงแม่งเลือกทำลายกูเลยเลือกตัดสายไป
แค่คนธรรมดาที่รักเขาแต่เขาแม่งทำกูรู้สึกไร้ค่าเบา เขาบอกกูไม่ผิดแต่เขาไม่เคยเอาใจของกูไปใส่ไว้ตรงความเหงาเขาทำเหมือนกูไม่มีค่าเท่าคนเก่าเขาไม่เคยมองกลับมาเลยสักคราวทุกครั้งที่กูถามเขาก็แค่เบาตอบแบบไม่รู้สึกอารมณ์เหมือนเขาจะเอา เขาไม่พูดตรงๆแต่มึงดูออกหรือเปล่าว่าเขาแม่งตัดใจกูไปตั้งแต่ตอนเช้ากูทนอยู่นานแล้วใจนี่แม่งพังยาวแต่เขาก็ไม่รู้สึกยังเดินไปแบบเบาๆสุดท้ายเขาก็หายกูเลยต้องเดินหนีเขาปล่อยให้ใจที่เหลืออยู่ค่อยๆเฉาแต่ความทรงจำที่เคยมีโคตรเหงามันภาพที่สวยแต่แม่งค่อยๆเงา
เขาเคยเป็นทั้งโลกแต่ตอนนี้คือเปล่าสิ่งที่กูเคยฟัง
ก็ไม่มีอีกแล้วต่อให้กูยังคิดถึงเขาทุกคราวแต่มึงคิดดูสิเขาเคยแค่กูบ้างไหมวะ
มึงเลือกเองมึงทิ้งกูเองอย่าทำเป็นเงาและโยนให้กูเป็นคนผิดถ้ามึงรักจริงคงไม่ทำแบบนี้อย่ามาเรียกหากูตอนมึงไม่มีใครแล้วมึงเลือกเองอย่ามาเสียดายกูพยายามไปหมดแล้วแต่สุดท้ายมึงไม่เข้าใจกูขอแค่มึงซื่อสัตย์ต่อใจแต่มึงแม่งเลือกทำลายกูเลยเลือกตัดสายไป
กูไม่ได้อยากเป็นคนใจร้ายแต่มึงนั่นแหละที่ทำให้กูเป็นแบบนี้